ต่อครับต่อ นะครับ ต่อจากน้ำมันเบรกครับต่อจากน้ำมันเบรกเปิดกล้องไว้เลยเปิดกล้องไว้เลย พัตตะคู่ขึ้นหน้าจองานนี่ปิดกล้องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ดูนะครับการตรวจซ่อมนะครับวงจรไฟนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งเมื่อทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับควรหลีกเลี่ยงการดัดแปลงอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือสายไฟนะครับทุกวันนี้นะครับรถนะครับเกิดการพัฒนานะครับมีแต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบกล่องนะครับ สมองกลควบคุมนะครับการที่จะเราไปบริการ เราต้องตรวจเช็คหรือ ดูให้ดีๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะลงมือทำงานนะครับ เพื่อไปตัดสายไฟพลาด ไม่ว่าจะเป็นการตัดสายไฟหรืออะไรนะครับทุกวันนี้เอาง่ายๆเลยเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับรถทุกวันนี้ ถ้าเราไปถอดเลยนี่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆ ต้องเข้าศูนย์เลยนะครับถ้าเราไปถอดมั่วถ้าเราไม่รู้ ร้านไดนาโม ตามบ้าน ตามหมู่บ้านต่างๆนี่ถ้าไม่รู้ เสียเงินให้ลูกค้าลากรถเข้าศูนย์นะครับ ครูเคยเจออยู่เคสหนึ่งนะครับ ร้านแบตเตอรี่นะครับ อยู่บ้านครูนะครับ ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ตามอู่ธรรมดานะครับตามบ้าน รถ Honda Civic นะครับ เขาก็ทำถูกขั้นตอนอยู่นะครับแต่รถทุกวันนี้นี่สมองมันเก่งนะครับมันจำข้อมูลจำ มีระบบ กล่องคอมพิวเตอร์หรือกล่อง ECU นะครับควบคุมนะครับเขาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ โดยการใช้นี่ ใช้แบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งนี่ พ่วงขั้วแบตของรถไว้นะครับ เพื่อจะถอดแบตเตอรี่ลูกเดิมที่ติดอยู่กับรถออกเอาแบตใหม่มาพ่วงแล้วค่อยเอาแบตใหม่ใส่ลงไปนะครับ แรกๆรถขี่ได้ครับขี่ออกจากร้านได้ปุ๊บขี่มาตลาด จอด กล่องไฟฟ้าหรือกล่องควบคุม รีโมทหรือ ตัวล็อกนะครับประตูรถนะครับช็อตนะครับ เกิดจากอะไรล่ะเกิดจากการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ มันอาจจะ ไป spark หรือไฟกระชากนะครับทำให้อุปกรณ์นะครับภายในรถเสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรถรุ่นใหม่ๆนี่ต้องดูให้ดีๆนะครับ มาดูนะครับในหัวข้อที่2นะครับการถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ ออก ก่อนที่จะตรวจสอบหรือซ่อมนะครับควรถอด เวลาเราจะเป็นเข้าไปยุ่งกับระบบไฟเนี่ย หรือเราจะทำงานกับรถ เพื่อ เผื่อไปตัดโดนสายบวก ไปแตะกับประแจลงกาวไฟ spark อีก ถ้ารถ ขึ้นลิฟต์อยู่นี่ เราไปมุดตกใจอีก ทำให้ประแจหล่นใส่หัวหัวแตกได้อีกเกิดอุบัติเหตุได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการบริการรถนี่ ถ้าเป็นระบบไฟ นะครับ ควรถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับถอดแบตเตอรี่ยังไง ปี2แล้วนี่ ครูถามหน่อยวิธีการถอด การใส่แบตเตอรี่
ถอดบวกแล้วค่อยถอดลบครับ
หนึ่ง ถ้าถอดขั้วไหนก่อน
บวกครับ
เอาดีๆเพื่อน
ขั้วคูณครับ
ถอดขั้วไหนก่อน
ขั้วคูณครับ ขั้วคูณครับ
ลบครับ
ถ้าเป็นการถอด ให้ถอดขั้ว ไหนตอบ
ลบครับ
ขั้วลบจำไว้เลยช่างยนต์
ลบ
ถ้าเขาถามมันตอบไม่ได้เสียชื่อด้วยนี่จำไว้เลยถอดขั้วลบก่อน
ขั้วคูณไหมครับ
แล้วค่อยถอดบวก
อ๋อ เรียนคนละหม่อง
เข้าใจไหมนิลการ
อ๋ออีก คู่หนึ่งคือว่าอีกอันหนึ่งครับ
ถ้าเราเอาครูถามว่าถ้าเราจะถอดแบตเตอรี่ เราจะถอดขั้วไหนก่อน ถ้านิลการถอดขั้วลบ ไฟขั้วบวกไฟถ้านิลการจะถอดขั้วบวก ขั้วลบมันยังลงกาวอยู่ไหม ถ้าเราไปถอดขั้วบวก
ลงครับ
ขั้วลบมันลงกาวอยู่ ถ้านิลการไปถอดขั้วบวกออกก่อน เผื่อนิลการใช้ประแจหรือใช้ประแจแหวนข้างนี่ขันนี่แล้วประแจไปแตะตรงโครงรถนี่โดนโครงรถนี่ กาวแบตเตอรี่ก็ยังต่ออยู่มันก็จะทำให้ ไฟมัน spark หรือเกิดประกายไฟช็อตได้ มันก็ไม่ช็อตแรงหรอกครับก็เป็นไฟ 12 โวลต์แต่มันจะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถเสียหายถ้ามันเกิดการช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นให้ถอดเวลาถอดให้ถอดขั้วลบออกก่อน แล้วค่อยถอดขั้วบวก แล้วเวลาใส่ล่ะ
ใส่ขั้วบวกก่อนครับ
เวลาใส่ให้ใส่ขั้วบวกก่อน
เนี่ย
นะครับแล้วค่อยใส่ขั้วลบ อันนี้คือการถอดการใส่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ ไฟฟ้าหรือเป็นสะพานไฟหรือเขาเรียกว่าฟิวส์นะครับมันก็จะมีทั้ง 5 แอมป์ 10 แอมป์ 20 แอมป์ 30 แอมป์แล้วแต่ขนาด ในการใช้งานแต่ละอุปกรณ์นะครับ ต่อมานะครับ ในการพ่น กันสนิมใต้ท้องรถนะครับเขาบอกว่าในขณะที่พ่นกันสนิมนะครับใต้ท้องรถ ควรหุ้มหรือปิดออกซิเจนไว้เพื่อมิให้น้ำมันหรือจระบีนะครับ ไปติดอยู่ที่เซ็นเซอร์ ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพ การทำงานของเซ็นเซอร์ ลดน้อยลง เซ็นเซอร์ตัวไหนล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ ABS นะครับ เซ็นเซอร์ ABS ติดตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ดีครับ
ตรงเบรกตรงจานเบรกถ้าเป็นรถมอไซค์ล่ะเห็นเราสังเกตเห็นรถ NMAX XMAX ไหมที่มันมี ABS นะ มันจะมีจานใช่ไหม
เห็นครับ ครับ
มันจะมีจานเป็นรูเป็นรูเพื่อ นับช่องว่าล้อมันหมุน ไปกี่รอบกี่รอบใช่ไหม มันจะมีเซ็นเซอร์ตัวอ่านนะครับอ่านวงแผ่นที่มันเจาะรูนะมันจะมีเซ็นเซอร์เพราะฉะนั้นในการพ่นกันสนิมหรือทำสีนี่ให้ดูให้ตรวจเช็คนะครับ
ครับ
ของเซ็นเซอร์นี่ ควรเอา ผ้าหรือเอาผ้าเทปไปติด ให้มิดชิดนะครับถ้าเราไม่ไปติดเราไปพ่นสีกันสนิม อาจจะไปติดเซ็นเซอร์นะครับให้มันอ่าน การอ่านมันก็เพี้ยนทีนี้ถ้ามันสกปรกหรือถ้ามันโดนสีปิดนะครับ ต่อมาจะเป็นการ บำรุงอุปกรณ์ไฟฟ้าในรถนะครับ บำรุงยังไงล่ะ เรารถเราใช้งานไปเรื่อยๆนี่แน่นอนล่ะสายไฟหรือสายฟิวส์ต่างๆ อาจจะทำให้หนูเข้ามากัดหรือสายไฟขาดได้ ในการตัดการต่อนะครับ นี่ในรูปในมุมด้านซ้ายและด้านขวานี่ฝั่งนี้จะเป็นปลั๊กนะครับฝั่งนี้จะเป็นพวกปลั๊กพวกสวิตช์กุญแจนะครับการตัดหรือต่อนะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ภายในรถครูแนะนำนะครับ ให้ใช้แบบ ท่อหดนะครับท่อหดเมื่อเราต่ออุปกรณ์หรือต่อสายไฟเสร็จ ให้ใช้ท่อหดนะครับ ใครไม่รู้จักท่อหด ช่างยนต์รู้จักท่อหดไหมครับ
รู้อยู่ครับ
ไม่รู้จักครับ
หรือรู้จักแต่ผ้าเทป ผ้าเทปก็ใช้ได้นะครับแต่ทางที่ดีนะครับครูแนะนำให้ใช้ท่อหดนะครับ เอาสอดเข้าไปใน สายไฟที่เราต่อนะครับเราต่อเสร็จแล้วเราก็เลื่อนท่อหดมา แล้วก็ให้ความร้อนมันโดยการใช้ไฟแช็กลน ท่อตัวนี้ก็จะหด รัดสายไฟที่เราต่อไว้นะครับ มันจะดีกว่าเราใช้ผ้าเทปพันนะครับ ท่อหด มาดูต่อมาจะเป็นการวิเคราะห์ปัญหานะครับ งานบำรุงรักษารถยนต์นะครับ ตรวจสอบโดยใช้สายตานะครับ ใช้ยังไง รถเราควันขาวเนี่ยหรือควันดำ เราตรวจสอบด้วยสายตาได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ใครตรวจสอบไม่ได้ก็แสดงว่าตาบอดนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นควันขาว มันบ่งบอกถึง อาการรถของเราเป็นยังไงครับถ้ารถควันขาว
น้ำเข้าครับ น้ำเข้าเครื่อง
ไม่ใช่นะครับรถควันขาวนี่
ลูกหลวมครับลูกหลวม
เราไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดตอบมาเลยไม่ผิดนะครับ
น้ำมันเครื่องขึ้นหัวครับ
น้ำมันเครื่องขึ้นหัวลูกสูบ มันขึ้นได้ยังไงล่ะ หนึ่งละ แหวนลูกสูบต้องหลวมแล้วนะครับแหวนลูกสูบหรือจะเป็นกระบอกสูบหลวมนะครับ หรืออีกสาเหตุหนึ่ง อาจจะเป็นพวกหลอดวาล์วรั่วซีลหมวกวาล์วรั่วนะครับ
เครื่อง
อันนี้ก็จะทำให้น้ำมันเครื่องนะครับเล็ดลอดเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้นะครับ น้ำมันเครื่อง ไปเจอน้ำมันเชื้อเพลิงเกิดการเผาไหม้นะครับมันก็จะทำให้เป็น ควันขาวแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นควันดำล่ะ ใครรู้ควันดำ เกิดจากอะไรควันดำ
เอาไม่หมดครับ
การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์หรือเผาไหม้ไม่หมดนะครับ หรือ น้ำมันเชื้อเพลิงเยอะนะครับ เราเห็นรถที่เขาไปรีแมปแล้ว วิ่งตามท้องถนนไหม
เห็นครับ
เห็นไหมครับ
อันนั้นแหละ เป็นการ เขาเรียกอะไรนะ จูนให้มีควันบ่
ส่วนผสมหนาบ่ครับ
ส่วนผสมหนาให้มีควันเยอะเท่นะครับ เท่อยู่ครับแต่เปลืองน้ำมันนะครับ รถก็จะพังเร็วนะครับ เหมือนรถบรรทุกนี่ที่มันเหยียบถ้ามันบรรทุกหนักมันกาวนามันจ่ายน้ำมันเพิ่ม เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ควันมันก็ดำนะครับ เป็นมลพิษต่อ โลกด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ตรวจสอบโดยการใช้หูฟัง นะครับอย่างเช่นเครื่องยนต์เรามีเสียงดังที่ห้องเครื่อง เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ โดยยังไงล่ะหูฟังมันก็จะมีทั้งเราเห็นเครื่องมือหมอไหมครับที่ฟังหัวใจ
ครับ
ฟังการเต้นของหัวใจนะครับของช่างยนต์เราก็มีนะครับเป็นเหล็กวัดนะครับ เหล็กวัดเสียงนะครับโดยมันจะใส่หูนะครับเหมือนหมอเหมือนคุณหมอเลยนะครับ มันจะเป็นแท่งนะครับเสียบแล้วก็ไปแตะ ตรงชิ้นส่วนนะครับหรือตรงเครื่องยนต์นะที่มันดัง เราก็วิเคราะห์ว่าตรงนี้ เสียงตรงนี้เกิดจาก เพลาลูกเบี้ยวไหมเกิดจากแคมหรือโซ่ราวลิ้นนะครับ เราก็สามารถฟังได้ ต่อมาครับหัวข้อที่3ตรวจสอบโดยการใช้ จมูกดมกลิ่นนะครับ อย่างเช่นท่อไอเสีย หรือ ภายในห้องเครื่องมีกลิ่นน้ำมันนะครับจะเป็นโซล่าบ่หรือ แก๊สโซลีน เบนซิน แก๊สโซลีนกับเบนซินอันเดียวกันไหมครับนักเรียน
อันเดียวกันครับ
อย่าสับสนเด้อ โซล่ากับดีเซลล่ะ
อันเดียวกันครับ
คนละอันครับ
<laughs>
น้ำมันดีเซลนะครับถ้ามันเกิดการรั่ว เราก็สามารถ สัมผัสถึงกลิ่นมันได้นะครับเราก็ทำการตรวจสอบนะครับต่อมานะครับในหัวข้อที่4ตรวจสอบโดยใช้ สัมผัสด้วยมือและเท้า สัมผัสยังไงล่ะ อย่างเช่นรอยน้ำมันรั่ว ไปสัมผัสดู น้ำมันเครื่องกับน้ำมันเชื้อเพลิงนี่มันจะไม่เหมือนกันถ้าเราไปจับดู หรือจะเป็นน้ำหม้อน้ำนะครับ เราใช้การสัมผัสนะครับสัมผัสดูนะครับ โดยเอามือไปจับนะครับ ถ้าน้ำก็จะเป็นน้ำ ถ้าเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็จะแตกต่าง ถ้าเป็นหล่อลื่นก็จะเหนืดมีความลื่นนะครับ ต่อมาการตรวจสอบโดยใช้ความรู้สึก ทางร่างกาย ตรวจสอบยังไงความรู้สึกทางร่างกาย การตรวจสอบโดยการใช้ความรู้สึกทางร่างกาย อย่างเช่น เราขับรถไปครับ เครื่องยนต์มันสั่น จนมันรู้สึกถึง เรานั่งขับรถอยู่ภายในห้องโดยสารนี่เครื่องมันสั่นแรง อาจจะเกิดจากอะไรแท่นเครื่อง ลูกยางแท่นเครื่องขาดไหม อันนี้เราก็สามารถวิเคราะห์ได้หรือจะเป็น เครื่องยนต์ทำงานไม่เต็มสูบ ทำงานเฉพาะ1 2กับ4สูบ3ไม่ทำงาน มันก็จะทำให้เครื่องยนต์สั่นได้อันนี้เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ครับโดยการใช้ความรู้สึกทางร่างกาย นะครับ หรือจะเป็นเราขับรถไปเนี่ยเปิดแอร์เย็นๆอยู่ ขี่ไป รู้สึกว่าร้อน ร้อนแล้ว แน่นอนล่ะ อาจจะทำให้ คลัตช์ คอมแอร์หรือ ระบบแอร์รั่วมันทำให้ห้องโดยสารไม่เย็นเราก็สามารถรู้สึกได้เพราะว่า มันร้อนใช่ไหมเรานั่งมาในห้องโดยสารเย็นๆนี่เราขี่รถมาเย็นๆอยู่ดีๆมันร้อนนี่เราก็สามารถรู้สึกได้เราก็สามารถวิเคราะห์ แอร์ต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับ ต่อมาครับต่อมา อันนี้ก็จะจบแล้วนะครับ จบแล้ว
ครับ
งาน นะครับครูจะให้นะครับ ครูจะให้ ไปนะครับทำงานนะครับมีอยู่2ข้อนะครับให้ไปบอกวิธีการใช้ลิฟต์ยกรถทั้ง2แบบนะครับ1การใช้ลิฟต์แบบ ลิฟต์ยกแบบ2เสา2การใช้ลิฟต์ยกรถแบบแท่นตัว X นะครับใช้ยังไง เอามาให้มันครบนะครับวิธีการใช้มันนะครับ เข้าใจไหมครับ
ครับ
โด
ครับ
ยให้พวกเรานะครับถ่ายรูปไว้ก็ได้ครับตัวนี้นี่ถ่ายรูปไว้หรือแคปหน้าจอไว้นะครับ ทุกคนแคปยังครับ
เดี๋ยวนะครับ
เรือครับ
โอเคนะครับ ให้บอกนะครับให้บอกวิธีการใช้ ลิฟต์ยกรถนะครับทั้งสองแบบนี้นะครับ โดยการเขียนนะครับเขียนใส่สมุดนะครับ ด้วยตัวบรรจงนะครับ แต่ละหัวข้อนะครับ เอามาให้มันครบนะครับ อย่าเขียนมาแค่นิดเดียวนะครับเขียนมาให้มันครบ เขียนเสร็จแล้วนะครับให้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ส่งลงในกลุ่มไลน์นะครับเราก็เขียนชื่อตัวเองนะครับ จะมีรูปใบงาน ที่พวกเราทำ หนึ่งรูปแล้วก็ชื่อนะครับส่งลงมาในกลุ่มนะครับครูจะเช็คแล้วลงคะแนนให้ นะครับ เข้าใจไหมครับ
ครับผม
ครับผม
แต่ครับ
วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน
ส่งได้ถึงกี่โมงครับอาจารย์
ส่งนะครับส่งจน ไม่เกิน
เปิดเรียน
ห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับของวันนี้นะครับสองข้
โอ้แจ๋วครับ
อเอง กลุ่มไลน์นะครับ
จัดไปครับจัดไป
ผมข้อละ3 ชั่วโมง
แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะทำมานะครับขอแค่เรามีส่งนะครับ เอาทุกคนเปิดกล้องหน่อยเร็ว ครูจะปิดแล้วนะครับ